กล่องเล่นแล้วกันได้นะ ระหว่างรอพี่ไปตี
หลบดิวะ หลบดิวะ
อะไรพี่ขวานทอง
ยิน โอ้โห ขวาน วืด วืดไอ้เหี้ย อ้าววืดหมดเลย อันติบักอีกไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายไม่โดนอะไรเลยสักอย่าง โอ้โหปั่นดูมันปั่นดูมันปั่นดูมันปั่นไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ของบอสที่เราไปตีกันรอบนั้นนะ
อืม
แนะนำให้เล่นธนูนะพี่ ธนูสายแรกอะ
ธนู เอาธนูไปโซโล่เลยเหรอ
ใช่ธนูโซโล่
อืม
เชอะ พี่แบบสามารถพวกพี่แบบยืนอยู่ข้างบนอ่ะยืนดูเฉยๆน้องแบบยืนคนเดียวอ่ะยืนยืนคนเดียวได้
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ลืมเลย อย่างนั้นเราเราจะได้ทำเป็นคลิปทีเดียวจบ ก็ตอนนี้เกม Gold and Glory จู่ๆพี่แกยังไม่ทันเปิดเป็นทางการ แต่ดันออกอีเวนต์ใหม่แล้วครับท่าน เย้ อะไรของมันวันนี้ <laughs> อ่าบอล
อะไรนะ
คือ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 เด็กใครวะ
ไม่รู้ไม่ใช่บ้านน้อง
Bounty of the Golden อ่า ไอตัวสุดท้ายอ่านไม่ถูกขออภัยแล้วกันนะ ก็ให้ไปตี Lich Golden นะ ให้ไปตีพ่อมดทองคำ ซึ่งก็หลังจากที่คุณตีหรือว่าเล่นกิจกรรมของเขาเนี่ย เขาก็จะมีตัวของหน้าอีเวนต์ให้อยู่ ให้ไปตีนะครับ พอตีเสร็จปุ๊บก็ปล้นตัวของไอเทมหรือของ drop เข้ามา แล้วก็นำมาแลกของรางวัล ซึ่งในกรณีของคนที่ตีไม่ได้หรือแบบว่า เอ่อ ไม่ได้เก็บของจากมอนมาทำยังไง เขาจะมีตัวของรางวัลพิเศษสำหรับการแชร์แบบเป็นทีมอยู่ก็คือ ถ้าคุณตี Lich ทองคำได้หนึ่งตัว ได้กระดูกสองชิ้น ถ้าคุณตีได้สามตัว ได้กระดูกอีกสี่ชิ้น และถ้าเกิดตีได้ห้าตัวก็จะได้กระดูกทั้งหมดหกชิ้น รวมแล้วเนี่ย คุณจะได้กระดูกทองคำสิบสองชิ้นไปเลยฟรีๆ ทั้งทีม ไม่จำเป็นต้องแย่งกันว่าใครจะได้ไม่ได้นะ ก็อันนี้คือถ้าเกิดคุณตีครบห้าตัว แล้วก็มาแลกของรางวัลก็จะมีพวกตั๋วอวตารชุดฟ้าชุดม่วง แล้วก็ที่ผมอยากได้สุดคือโปรไฟล์ เป็นโปรไฟล์อีเวนต์พิเศษ แล้วก็ตัวของอ่ารูปหน้าโปรไฟล์อวตารพิเศษอีกอันหนึ่ง ส่วนตัวของกล่องที่มันให้แลกอาวุธทองคำผมบอกตรงๆว่า <laughs> อย่าแลก จริงๆ ใช้ สิบแปด อันในการแลก คุณเอาไปแลกโปรไฟล์เนี่ย แปด อัน แลกตัวของกรอบรูปเนี่ยอีก สี่ อันเนี่ย สิบสอง อันก็คือคุณตี Lich ทองคำแค่ ห้า ตัว คุณได้ของ limited สองชิ้นนี้แล้วครับผม แค่นั้นเลย ส่วนพวกยา พวก อของต่างๆเนี่ยมันเป็นของพื้นฐาน อาวุธทองคุณซื้อแค่ไม่กี่พันครับ เล่นรอบเดียวคุณซื้ออาวุธทองได้ชิ้นสองชิ้นด้วยซ้ำ อันนี้แล้วแต่คุณนะ สำหรับผมแนะนำว่าตัวของที่เขาให้มา สิบสอง อันฟรีๆเนี่ยจากการตี ห้า ตัว คุณเอาไปซื้ออวตารซื้อโปรไฟล์ limited ดีกว่า กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือนเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเก้า ก็คือเป็นเวลา สิบ วัน อันนี้ก็อยู่ที่ความขยันเนาะ ถ้าก็คือถ้าเกิดว่าคุณเล่นโหมดปกติเรื่อยๆ เช่นเอาเล่นวันละสักห้าตาหกตา ตีได้สักอ่าหกเจ็ด สักหกเจ็ดตัวนะครับผมเอาที่ drop รวมๆกันเนาะไม่รู้ว่า drop กี่ชิ้นน่ะก็ ถ้าเกิดสิบวันก็คงแลกได้ครบทุกอย่างเหมือนกันแหละนั่นแหละ อยู่ที่ความขยันของคุณแล้วกัน เนาะ แล้วทำไมผม สามพัน อยู่คนเดียว
อ้าวก็ ไฟฟ้าไง
แล้วก็ก็
ใช่
ผมก็ฟ้านี่
ก็ผมฟ้าอาวุธอย่างเดียวอ่ะ
เมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามัน
ฮะ
drop อะพี่มัน drop สองชิ้นหนึ่งตัว drop สองชิ้น
หนึ่งตัว drop สองชิ้น
สี่
map หนึ่ง
สี่ชิ้น
map หนึ่งมีกี่เอาเอางี้
สี่ถึงห้า
map หนึ่งมีกี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้ต้องแย่งกันเลยนี่
ใช่
ก็ที่เขาบอกว่าเข้าไปมันจะเจอเจอจุด spawn เลยใช่ปะว่าอยู่ตรงไหน แปลว่าบังคับว่าเราต้องเล่นห้าแมตช์ใช่ไหม อ่ะรอไมโครโฟน โอ้ไม่มีคนดีจังเลยอ่ะ เปลี่ยนคำพูดแป๊บมีคนว่ะ ฮัลโหลยูฮู โอเคไม่มาละ กำลังดีใจเลยว่าไม่เออกำลังดีใจเลยว่าไม่มีคนให้ตายเถอะแม่งวิ่งตัดหน้ากันเลยครับ
ดีนะเจอคน พี่รู้ป่ะครับเนี่ยที่น้องดีใจเพราะอย่างนี้นะพี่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 ดูนะ
ฮะ อ่ะ ฮะ
<laughs> น้องเอา skill มาผิดดีไม่เจอคน
อ้าวไม่ใช่คนเหรอที่เดินผ่านหน้า
อ๋อผู้เล่นใหม่พี่ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่
ผู้เล่นใหม่
ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่
นี่ก็มีโจรนะเนี่ย เนี่ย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 
ใช่
ไล่ฆ่าผู้เล่นใหม่
โหดร้ายมาก
เนี่ยพี่พี่เปิด
อัน
map ดูเลยมันจะมันจะเห็น
อู้โอเคโอเค ไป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  go let's go let's go let's go ไม่สนอะไรทั้งสิ้นไปเอามันให้ได้ขอกระดูกให้พี่พี่จะเอาโปรไฟล์ เอาคิดดูดิตอนเนี้ยตัวตัว official official ยังไม่ปยังไม่เปิดตัวเต็มเลยแต่ Event Limited มาแล้วอ่ะ โคตรทำร้ายผู้เล่นที่มาเล่นทีหลังอ่ะ แล้วพี่ก็ยังไปเช็คหน้า store อยู่เรื่อยๆนะมันยังไม่มีให้โหลดนะหน้า store บางคนยังขึ้นว่าไม่รองรับในประเทศอยู่เลย
นั่น ผมผมค้นหาก็ไม่มีผมไปโหลดมาในอีกอีกทีหนึ่ง
ซึ่งคนที่เขาบอกว่าโหลด เอ พี เค ไงพี่ ก็ใช่แต่คือคนที่เขา เด็กๆส่วนใหญ่ที่ไม่ได้สันทัดอ่ะ เขาก็รู้จักแต่ Play Store เปล่าวะ อย่างเช่นผมเล่นเกมนารูโตะนะเป็นเกมมือถือ มันอยู่ใน store นะเว้ยเด็กยังถามเลยพี่โหลดจากไหนอ่ะ ขอขอลิงก์โหลดหน่อยขอวิธีสอนโหลดหน่อยครับพี่ Play Store Play Store มึงมึงอยากเล่นเกมมึงก็ไป Play Store ทำไมมันต้องคิดว่าเกมทุกเกมแม่งต้องโหลดเถื่อนวะเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่าง อยู่ในห้องนี้
อ้าว โอเค
ใช่ไหมมันอยู่ข้างล่างปะเนี่ยทำไมทำไมมันต่ำอ่ะ
ใช่ใช่อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
งั้นเคลียร์มอนรอบๆก่อน
เฮ้ย
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
คนละห้อง
ข้างล่าง
คนละห้อง กลับกลับกลับขึ้นไป กลับขึ้นไป กลับขึ้นไป
อ๋อเราถูกแล้วอ๋อแม่งเดินลืมไปมันเดินได้
มันก็มีขา <laughs>
เมื่อกี้ผมเห็นมันใกล้นะนั่นไงพี่กระดูกท้อง
ไหนดูหน้าตามาหน่อยดิ อย่า เนี่ยขอลองโซโล่หน่อยขอลองโซโล่หน่อย
นะกระดูก เอาเลยพี่เดี๋ยวผมยืน
อ้าวไม่ไม่ใช่ลิสเหรอ
น้องยืนดู
มันเป็นได้สองอย่างพี่ได้สามอย่างเลยแหละเป็นได้ทุกตัวพี่กระดูกทอง
อืม มันสุ่มใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เอ้ย ขอตี ขอตี yes แล้วขึ้นเป็นแสงทองอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้ อันเดียว
ขออันหนึ่งนะ ฮะ
อันเดียว สองอัน เออ สองอัน
ขออันหนึ่งไม่ได้เหรอ
อ่า อ่า อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องค่อยไปหาอะไรเตียง
น้องขยันเล่นกว่าพี่อยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงน้องน้องขยันอยู่แล้วพี่ ขยันในโหมดอื่นนะไม่ใช่โหมดนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะตอนนี้ข้าง ข้างในโหมดนั้นอยู่
สรุปก็คือแมปหนึ่งมีหนึ่งตัว ใครได้คือได้ไปเลยใช่ปะ
ใช่
โอเค ตามนั้น
แต่เวลาพี่มาตีพี่ก็ระวังหน่อยนะมันก็ตัวเรียกตีเหมือนกัน
ตอน
อ่า อ๋อ ก็ ก็ ก็ใช่เนาะ เพราะมันมีตัวเดียวคนก็อยากได้ เด็กแว้นบ้านใครเนาะ
ตอนน้องมา หนักลงบาท ที่ที่ผมนั่งอยู่หน้าบ้าน
<laughs>
แล้วมึงไปถามเขาดิเขาเบิ้ลทำไมวะ
เฮ้ยคน
โอ้โห
คนปะ
ไหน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 
กำวืด
เปิดเปิด เปิด damage ดอกละห้าสิบห้าสิบอะ
เฮ้อ
อะไรได้ของอะไร
อะไรก็ อะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ลุมตีกันอยู่
เหมือนเหมือนนางฟ้ากับหมาวัดอะมาเปรียบเทียบอะ จึงมึง
เฮ้ย damage มันเป็นร้อยเลยนะ
กด skill เออกด skill อีกปึ้งหายไปอีก จึงมึงพอขว้างทิ้งกูไปเรื่อยแล้ว
หน้าไม้ใหญ่เขาปรับมาให้อย่างแรงไม่ดีตรงไหนวะ
ถ้าหน้าไม้ใหญ่
เฮ้ยพี่แต่หน้าไม้เล็กดีนะ
ถ้าถ้าเล่นหน้าไม้ใหญ่นะผมยอมไปเล่นธนูใหญ่มันยังจะดีกว่าอีก
ดีกว่าเยอะเลยพี่ดีกว่าหน้าไม้ใหญ่เยอะเลยธนูใหญ่
โอ้
ใช่
เหมือน
เออแต่ไอปุ่มที่เกมมันตั้งมาให้มาแบบวงล้อเนี่ยมันก็ทำมาได้ดีนะโดยที่เราไม่ต้องมาทำกันเอง ยังใช้แบบวงล้อป่ะหรือใช้แบบเดิม
ผม ผมปรับเอา ผมผมไม่ได้ใช้แบบวงล้อมผมเลื่อนปรับเอา
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าไปเลยไปเลยไปเลย
ตามถนัด เฮ้ย ตอนนี้มันอยู่ตรงอันนี้วะ
ตรงไหน
ไปฝั่งนี้ได้ปะวะ เดินไปแม่งเลย
เฮ้ยแวะกล่องทองนิดนึง <laughs> เงียบกิ๊บ
เอาเลยพี่
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยของดี ของสวยงามล้วนๆ
ของแดงปะ
<laughs> ของม่วง ไอเนี่ยมันเป็นกล่องบัลเล่พี่พี่อยากเอามาเก็บสะสมตอนนั้นพี่ขายทิ้งไปอันนึงแล้ว
เอาเลย
อยาก อยากเห็น
น้องหาไล่เปิดกล่อง เล่นแล้วกันได้นะ ระหว่างรอพี่ไปตี
หลบดิวะ หลบดิวะ
อะไรพี่ขวานทอง
ยิน โอ้โหขวาน วืด วืดไอ้เหี้ย อ้าววืดหมดเลยอันติบักอีกไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายไม่โดนอะไรเลยสักอย่างโอ้โหปั่นดูมันปั่นดูมันปั่นดูมันปั่นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ช่วงนั้นเขาเล่นอะไรกันนะ
ฟันลมคม ฟันลมคมจิบ skill วืดสาม skill
ขาดแค่หนึ่งเซต
ช่วยเอาพี่
เอ้ย อ่า อ่า ไอตัวนี้นี่มันมีผลกับสกอร์อะไรไหมที่กระดานอะ
ไม่นะ
ไม่น่า
นึกว่าแบบว่าเอ้ยนี่ได้จำนวนบอสที่คุณตีด้วยนะอะไรอย่างงี้ อยากหา list ให้เจออ่ะอยากเจอรอบที่เป็น
เนี่ยพี่เขาเขาบอกว่าเขาปรับมาใหม่ดูบอส ทำเหมือนเดิมเลย
นะ นะ
เยี่ยมมาผิดจะไม่ทำอะไรเลยบอสตาย
เออ เชี่ยแม่งโหดร้ายกับอัศวินราชาอัศวินกู
ราส่งราชา
ราชาอัศวินกู ไอตอนที่เขาบ่นว่า
ราชาเนี่ย
ไอตอนนี้เขาบ่นว่าแบบไอกำแพงแบบแดงอ่ะ โอ้ยคุณมาปาขวดใส่กากอย โอ้ยทำเกมพัง แล้วเจอสภาพนี้ไปนี่แบบ โอ้ชิต มึงเอาอัศวินมาไว้ข้างหน้า ข้างหน้าประตูเนี่ยนะ
เอาเซ็ตไปให้ด้วย
ใช่ คือพี่จะไม่มีทางมีเงินหน้าโปรไฟล์แบบเจ็ดแปดหมื่นหรือแสน เพราะอะไร พี่ก็จะซื้อไอเทมซื้อชุดตลอด <laughs> พี่จะไม่มีทางมีตังค์ซื้อไอเทมหรืออาวุธทองแน่ๆ แบบมันไม่มีทางเว้ย แล้วจู่ๆพอวันเนี้ยที่พี่แบบคือเมื่อก่อนแค่พี่จะพยายามเก็บเงินซื้อแบบสมบัติอะอภินแสนสองอย่างเงี้ย ใช้เวลาเก็บเท่าไหร่อ่ะ สามสี่วันใช่ป่ะ อันนี้คือเรานั่งเล่นกันมาแบบโหมดปกตินะเว้ย นั่งเล่นมายังแค่แบบสามสิบนาทีเนี่ย พี่ได้มาห้าหมื่นกว่าแล้วอะกงจักรคิดว่าดีปะ
ดีนะ
เออ อันตีสายที่สองเป็นอะไร
อันตีสายที่ผมชอบเล่นอะไร
อ่า
มันพุ่งพุ่งพุ่งและสตัน
เหมือนสตันวอริเออร์เมื่อก่อนใช่ปะ
ใช่
เฮ้ย พูดปุ๊บได้หัววอริเออร์เลย เฮ้ย ได้เล่นหอกว่ะ มา บันไดไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ว่ะ เราชินกับไอ้ทางลัดไง <laughs> ใช่ไหม วิธีของคนผู้เล่นเก่า ดวงซวยจริงฮะ นั่นน่ะ ชัดเจนเลย
ตัวเดิม
หอกเบาฮะ
เนี่ยพี่เพอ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 กระดูกทองแม่งเก่งกว่าตัวที่อยู่ข้างล่าง
<laughs> เอ้ย ตัวข้างล่างอย่าเพิ่งตีนะ ขอร้อง อย่าเพิ่งตี เก่งกว่าจริง ดูดิ เลือดพี่ครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
ถึกกว่าด้วยมั้ง
ถึกดิอ่ะเดี๋ยวพี่ขอลองไปโซโล่ตัวข้างล่างดิ
เนี่ยเห็นปะมาได้สองชิ้น
ไอเอามา
เอาไปเถอะพี่มันขายได้แปดสิบบาท
ฮะ
ใช่ พี่ฟังไม่ผิดหรอกพี่แปดสิบบาท
กูพยายามไปเพื่ออะไร เออเพื่อโปรไฟล์
พี่ลองกดดูราคาดิพี่
เห็นแล้วเพื่อโปรไฟล์กับกรอบรูปท่องไว้ <laughs> ไอ้เพื่อโปรไฟล์กับรูปอวตาร มา
พี่รู้ป่ะผมเก็บไว้ในคลังอะแม่งโคตรรกรกคลังเลยไอ้ชิ้นหนึ่งแปดสิบช่องหนึ่ง
เหมือนเหมือนเก็บไอ้ก้อนทองเอาไว้คราฟของเยอะๆอ่ะดูนะเดี๋ยวพี่โซโล่ วืดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวืด หอกเบาอ่ะ
เฮ้ยธนูธนู
ทำไม
โอเคพี่ผมค่าผมค่าธนูให้แล้ว
แรงกิ้วมากตัวหอกมาซ้ำพี่ต่อ
เฮ้ยหอกตาย
ทำไมอ่ะ
หน้าไม้เล็กมันใช้กับ warrior พี่ตอนตอนตอน warrior กดกดโล่อะโอ้โห เลือดเด้งอย่างกับโป
คือคือมันทำ damage จากการการโจมตีใช่ป่ะล่ะ
ใช่
เอ้ยไม่ต้องบอกมันเด้งเลือดจากการโจมตีใช่ไหม
ใช่
ก็คือยิงแบบรัวๆเลย
อืม
ไอ้ skill อาวุธมันไม่ใช่ว่ายิงทีนึงนี่คือแบบเกือบเต็มหลอดเลยเหรอ่ะ เอ้ยข้างหน้าเลยเว้ยข้างหน้าเลยเว้ย
อืม หน้าไม้ หน้าไม้เล็กยิงรัวได้
เออไอ้คาธนูอ่ะที่มันยังมี ulti หน้าไม้ยิงรัวอยู่ปะ
ผมผมแทบไม่ได้จับธนูเลย
อืม เพราะว่าหน้าไม้ยิงรัวมันเป็นแบบ skill เทพ มากๆถ้าอยู่ตรงห้องนี้
ผมว่าตัวเดิมแน่เลย
เออว่ะ งั้นช่วยตีหน่อยแล้วกัน
ผมนึกว่าพี่จะโซโล่
ได้ ตัวเดิม
อย่าว่าอีกนะพี่
แปลว่าตำแหน่งของห้องที่อยู่ก็คือแบบมันคือ ตัวเลยแบบระบุได้เลยว่าตัวไหนอะ แม่งเหยียบหัวกูด้วย <laughs> เอาไหนจะให้พี่โซโล่
ช่วย เหลือนิดเดียวแล้ว
ขอค่าแล้วกัน เกซึงะเทนโช ไปเอาใส่กระเป๋าแล้วเดินออกเกม บอสไหม
พี่ตีสบาย ก็ปรับบอสมาใหม่ไม่ใช่เหรอ
อะไร สร้อยใช่ป่ะสร้อย
นะปรับบอสมาใหม่ดูดิ
ฮะ ไอ้ damage ที่พี่ทำเมื่อกี้เนี่ยไอเดี๋ยวต้องบอกไอ้ที่มันหายไปครึ่งหลอดคือเองตีก่อนมาแล้วใช่ไหม
ใช่ปลาแค่ขวดพิษอะ
ตกใจนึกว่าพี่สับทีนึงหายไปเกินครึ่งหลอด ถ้าแบบนั้นคือแบบมันหมดความขลังของบอสเลยนะ เออแต่มันก็ไม่ใช่บอสแล้วเนาะมันไม่มีหัวแดงขึ้นบน map แล้วอะ
บอสรับนี่พี่บอสรับ
คือแม่งทำมากเลยนะเมื่อก่อนแบบโอ้โหโปรโมทโฆษณาอย่างดีนั่งบนบัลลังก์อย่างเท่ตอนนี้ <laughs> บัลลังก์ตัวเองก็นั่งไม่ได้โดนขังโดนประตูล็อก
ตัวหา
เฮ้ยตรงใต้บัลลังก์ก็ drop ดีมากเลยนะเนี่ย
ดีพี่ดี
มายัง
มาแล้วพี่
คิดดูดิโกะ เงินพี่มีหกหมื่นมั้งหรือหกหมื่นคืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วแบบเราไปวิ่งตีลิสกันสี่รอบอะเราไม่ได้ตีแบบ ไม่ได้ตีแบบจริงจังด้วยนะคือแบบตีลิสปุ๊บเก็บของนิดหน่อยแล้วก็ออกอย่างเงี้ย แต่แบบ พี่ได้แสนหนึ่งอะ จากการวิ่งแค่แป๊บเดียว
ใช่
คือ
ถ้าเป็นแบบพี่วิ่งพี่วิ่งมาแก็บผมให้เลยพันเดียว
<laughs> ดูดิคือแบบ อะไรวะ คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันดีเว้ยแต่ สำหรับผมนะเว้ยอย่างที่ผมบอกว่าบอกไอ้โกว่าผมไม่มีทางที่หน้าบัญชีผมจะมีเงินถึงแสนรอดได้เกินสองวัน มันต้องไปลงกับของแดงของทองแบบซื้อสมบัติเก็บเข้าคลังอ่ะ <laughs> อ่ะตีทั้ง โอเค ตอนนี้ตีไปทั้งหมดสี่ตัวแล้วยังไม่เจอลิสทองคำเลยสรุปก็คือลิสทองคำอยู่ที่ห้องสมุดก็คือ ต้องต้องให้หัวกะโหลกทองมันไปลงที่ห้องสมุดอะถึงจะมีโอกาสเจอเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเจอก็มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะผม ไม่รู้อะในสิบวันนี้อาจจะเจอสักรอบนึง ตอนนี้ก็โอเคผมจะแลกเป็น โปรไฟล์ แล้วก็รูปอวตารโปรไฟล์ เรียบร้อยส่วนอย่างอื่นก็ตามนั้นครับโอเคต้องขออีกครั้งหนึ่งว่าอาวุธทองกล่องอาวุธทองแลกได้นะครับไม่ใช่ว่าแลกไม่ได้มันมีเวลาให้คุณอ่ะสิบวันนะครับคุณไปตีเลยคุณจะตีกี่รอบก็ได้มันไล่รอบแล้วมันได้รอบหนึ่งอ่ะกระดูกสองชิ้น แล้วก็เกมแจกให้สิบสองคุณเอาที่เกมแจกให้อ่ะไปแลกเป็นอ่าโปรไฟล์กับกรอบรูปกับรูปภาพก่อนส่วนที่เหลือคุณตีได้เท่าไหร่อ่ะคุณก็ค่อยเอาไปแลกอาวุธทองแล้วก็แลกยาตามหลัง นะประมาณนั้น ก็ผมชอบผมชอบพื้นหลังดีนะ แต่ผมรอโจรสลัดที่สุด รอดูเลยว่าไอ้ไอ้พื้นหลังโจรสลัดเนี่ยมันจะได้จากไหน เพราะว่าเท่าที่ดูในกิจกรรมตอนนี้มันยังไม่มีไม่มีกิจไหนแจกเนี่ย แล้วก็รอรอ skin เอ้า คิกลับไหมเหรอ ไงบ้าง ไม่บักชัวร์ โอเคครับสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ live stream ถัดไป ขอให้โชคดีกับการเล่นกิจกรรมตี กระดูกทองคำนะครับผมไม่ว่าจะคุณจะเจอ Lich เจอ Skeleton เจอ Archer หรือใครก็ตามก็ เอ่อโชคดี แล้วก็ไปแลกของที่คุณอยากแลกมา อย่าลืมของนะครับว่าอวตารกับโปรไฟล์มัน limited แลกสองอันนี้ก่อน แล้ว อาวุธทอง มีเวลาสิบวันก็ไปแลกซะ ครับ bye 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 โกะ bye bye <laughs> ให้ตายเถอะ ไปตีกระดูกทองแล้วได้มือทองมามันนับเข้าในกิวด้วยเว้ย <laughs> โคตรเยอะ เดี๋ยวนะ ไอ้คีไปตีบอสใหม่มาแล้ว โอ้โห ได้ของทองของแดง drop รัวๆเลยเว้ย ดีจัง แม่งขยันตีซะด้วย